คราบสกปรกเป็นเรื่องใหญ่ ไฮเตอร์ทุ่นแรงทุ่นเวลาเป็น2เท่า
ขอยาชิลากิตาเนะ
พบความเปลี่ยนแปลงของสามีใน 7 วัน ด้วย Pond's Age Miracle เพียง 7 วัน คุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของจุดด่างดำและริ้วรอยต่างๆ เพื่อความรักที่หวานชื่น Pond's Age Miracle
หม้อสแตนเลสของนอกตั้ง 12 ชิ้น 699 บาทเอง
ซื้อที่นี่ Catalog Friday โทร 02 917 1717 ขอแคตตาล็อกฟรี แล้วสั่งซื้อได้เลย Friday ห้างสรรพสินค้าในมือคุณ
เธอคอยห่วงใยเติมเต็มชีวิตให้ฉัน ให้ได้
ห่วงใยกันดูแลกันทุกวัน
คุณค่ารักแท้
แบรนด์รังนกแท้เติมเต็มคุณค่าแห่งรัก
ความสุขของวันเกิดอาจหมดไป หากไข้เลือดออกยังลุกลาม หยุดไข้เลือดออกต้องกำจัดยุงลายไบกอนร่วมต้านภัยไข้เลือดออก ไบกอนพลังในมือคุณ
พออายุ 40 คาร่าช่วยผิวหน้าด้วยซีรั่มขวดนี้ค่ะ
Regenerate Serum ช่วยลดริ้วรอยลึกให้รู้สึกผิวกลับมีชีวิตชีวาดุจการทรีทเมนต์ผิวหน้า Regenerate Serum
ผิวโกงอายุให้มั้งคะ
สมาธิต้องกล้าแข็ง ร่างกายต้องแข็งแรง
เพื่อนแท้อย่างเนี้ยเคล็ดลับดีๆที่เรนเลือก
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่า กว่าจะเป็นผงซักฟอกโปรถุงนี้ เราวิจัย ค้นคว้า ทดสอบ ครั้งแล้วครั้งเล่า เราให้ความใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิต และเลือกใช้เทคโนโลยีในการผลิตที่ทันสมัย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ผงซักฟอกโปรถึงพร้อมทุกคุณภาพก่อนถึงมือคุณ ลองดูสิครับ
ขาวสดใส หอมสดชื่น
ครับ เชื่อมั่นในคุณภาพเลือกใช้โปรสิครับ
ของเรา
นิสัยการกินนะคะ บอกความเป็นตัวคุณได้หลายอย่างวันพุธนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อค่ะ
เนี่ยที่กินอะตีนไก่นั่นน่ะ
แหม มีความสุขจังนะ สวยๆอย่างนี้นายหมดสิทธิ์ทำไมมองอะไรหน้าอย่างนายใครจะชอบเฮ้ยฟังเลยฟังเชื่อดิผู้หญิงก็ไม่ใจหรอกอยู่กับเราเงี้ยมันกว่าเยอะ มองเงี้ยหาว่าเราโกหกอ่ะงั้นเลือกมาเลยดีกว่าเราหรือหญิง สวยละ เฮ้ยบ้าอย่าทำอย่างนั้น
อย่าปล่อยให้สิวรั้งชีวิตคุณไว้ จัดการกับสิวแบบวัยรุ่นด้วย Trust Foam มี Natural Anti Acne System ช่วยลดความมันส่วนเกิน ให้หน้าใส ไร้สิว
หากเกิดอาการเจ็บคอเพราะอากาศเปลี่ยนแปลง Strepsil วิตามิน 400 ยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอเพื่อบรรเทาอาการเจ็บคอ ใหม่รสชาติดียิ่งขึ้น
ฟันไม่ขาวสะอาดอาจจะขาดความมั่นใจได้จุ๊บก็เพิ่งจะไปฟอกสีฟันมาเหมือนกัน ฟันเราขาวจริงแต่ว่ามันก็เสียว แนะนำให้ใช้เซนโซไดน์คือนอกจากจะช่วยลดอาการเสียวฟันแล้วเนี่ยจะทำให้ฟันนั้นขาวสะอาดด้วยรู้สึกมั่นใจยิ่งขึ้นแล้วก็ยิ้มแบบเต็มที่เลย
เซกิ เธอกับน้องคนนั้นมีอะไรกันหรือเปล่าอ่ะ
ไม่มีมั้ง
ดูดิ ดูน้องเขาสิ ส่งตาหวานให้เธอตลอดเลยอะเซกิ
โอ๊ย เซกิไม่เคยเซกิมีน้องส้มคนเดียว ไม่เชื่อเลยเหรอ ฮะ งั้นดูรอยสักนี่ดู ไงอะ
เซกิ
ยืนยันครับ เซกิมีแต่ส้มเท่านั้นไม่มีวัตถุกันเสีย เซกิ Super Orange จากโออิชิ
เคยแอบนอกใจ Olay Total Effects ค่ะ ลองแล้วก็ไตรังกลับไป Olay Total Effects เนี่ยค่ะ ขวดเดียวเอาอยู่หมดเลยค่ะ ริ้วรอยจุดด่างดำดูจางลง ดูสิคะ
คนของกงใครว่าแน่ไม่แค่ไม่กลัวอยู่กับผมสบายตัว
ใหม่ชิลท็อปพาวเวอร์บูสเตอร์พลังขดหกเหลี่ยม แตกต่างจากยาขดกันยุงธรรมดา ด้วยมุมหนาพิเศษ เพิ่มพลังเผาไหม้ทุกมุม ปกป้องคุณจากยุงร้ายนานถึง 9 ชั่วโมง ใหม่ชิลท็อปพาวเวอร์บูสเตอร์
คุณตุ๊กรู้ไหมคะว่าโอโนมิเขามีแบบใหม่แล้วนะคะ นี่เลยรุ่น Big Dot ค่ะ เพิ่มขนาด dot ใหญ่ขึ้นทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในค่ะ
ชุดเดิมเนี่ยเขาก็ firm อยู่แล้วนะเบคแต่ฉันอยากจะลองของใหม่ซะแล้วสิ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปแอบดูสาวๆ ที่เขาเคยใส่โอโนมิแล้ว เขาจะมาลองแบบใหม่กันค่ะ
นุ่มสบายไม่ระคายผิว
ชอบเนื้อผ้าใหม่ค่ะ สวยดี ไม่มีตะเข็บข้าง dot ใหญ่ขึ้นก็กระชับมากขึ้น
ต้องหุ่นดีขึ้น firm ขึ้นแน่ ๆ เชื่อใจโอโนมิอยู่แล้วค่ะ
พอสั่งซื้อโอนามิรุ่น Bigger Dot ตอนนี้ รับปลอกกระชับต้นแขนต้นขา CBC Cellulite Spa Essential Oil และโลชั่นกระชับผิวฟรี แพ็คคู่รับ Nano Slimming Belt มูลค่า 1,500 บาท ไทเกอร์ช้อปปิ้งโทรเลย 1144
โอนามิ Big Dot Big Surprise
ต้องลองแล้วล่ะค่ะ
เพิ่มประสิทธิภาพให้ผิวดูขาวอย่างเป็นธรรมชาติ ด้วย Triple Sunscreen และ Whitening วิตามินที่มากขึ้นถึง 3 เท่า ใหม่ Vaseline Healthy White
ไหนหมู
ถ้าเกิดไปทางขวาก็จะเป็นหมาแล้วนะ
เลี้ยงพระทั้งวัด
ไม่ทราบมาเดอะสตาร์เนี่ยมายุ่งกับ AF อะไรก็ได้ไงฮะ
จะต่อให้ AF หรือเดอะสตาร์ก็